ครับผม สวัสดีครับพบกับช่องนายรุช Channel นะครับวันนี้ เราจะพาทุกคนไป หาปลานะครับวิถีชีวิตบ้านๆนะครับที่จะมารื้อฟื้นกันว่าจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับไป
ด้ามมีเอามา
ไงครับเตรียมพร้อมอุปกรณ์
เจอหมายแล้วตอนนี้
ก็ สรุปแล้วก็
หมายนะครับ
หวังก็อยู่ที่กูละจังหวะนี้
ตรงนู้นนะครับ นายพรานอยู่คนเดียวอันนี้มาทำไมครับคุณนายครับ
สมไฟอะสมไฟอะ
มาสุ่มไฟเอ๊ะ
เออ ด้ามแต่
ขอคุณกันนะ ตอนนี้
โอ้ เลยเจ็บนะ ถ้าเป็นมือคอหาย
เนี่ยเหรอ เนี่ยนั่นมีอยู่แล้ว
ฝา
นี่น้ำมีปลา
อืม
นี่น้ำมีอะไร เนี่ย
แล้วน้ำอย่าง
มีดินเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ก็น้ำก็ได้แหมน้ำใจ
ครับตอนนี้เราก็อยู่น้ำน่านนะครับ เป็นน้ำน่านเขตบ้านสุนใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับใช่ครับ
เออ ต่อกลางวันนะมี
อยู่ โซนที่เราอยู่อยู่ตรงละติจูดเท่าไหร่ครับ
คนที่สี่ครับ
ก็ต้องถามคนนั้นครับเขารู้เรื่องดีครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ต้นต้นที่จุดแล้วครับเนี่ย พูดไปเรื่อยสัญญาณเหรอ
ก็จะไปแล้วครับผมก็จะไปแล้ว
ไป
เจอกันครับ
นะครับก่อนที่เราจะ มาหาปลานะครับก่อนที่จะช่วยบอกเจ้าที่นะครับว่าเรามาทำอะไรยังไงครับ
เดี๋ยวบอกว่าดีนี่นะไม่ดีแกไม่ดีมั้งไอ้ลงเหรอ
ก่อนที่เราจะลงนะครับต้องวอร์มก่อน เดี๋ยวมาแล้ว มาพร้อม อุ้ย
ครับผม โอ้ย ยอด
ไปแล้วครับจังหวะนี้
เจอแล้วครับมาถูกของเลย
โอ้โห ตัวแรกครับ
เป็นเป็นเป็นปลาหลาดนะ
อันนี้ปลาอะไรครับ
บ้านผมเขาเรียกปลาหลาดครับ
ภาษากลางเรียกว่า
แต่ภาษากลางเรียกที่อะไรไม่รู้ครับ
<laughs>
โอ้ตัวข้างใหญ่ครับ โอ้ย
โอ้ยตัวแรกตัวแรก มาครับ
รู้ละตายแล้วเฮ้ฆ่าละ
ตอนนี้ครับ กิจกรรมวันนี้นะครับคือวิถีชีวิต แบบบ้านๆเลยนะครับ ก็เป็น ส่วนที่ ลูกผู้ชายนะครับแถวบ้านนอกเนี่ยเขาจะทำกันนะฮะ บ้านของผมไม่มีอะไรมากนะครับเป็นตากล้องอย่างเดียวเลย เดี๋ยวคลิปนี้ต้อง <laughs> ต้องยกให้ เป็นบอสนะครับเป็นตัวเอกนะฮะ ตัวแล้วนะครับเราต้องหาหมายต่อไปเพื่อจะ หาว่าปลาอยู่ที่ไหนนะครับนี่นะครับก็ต้องการ สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของ คนในพื้นที่นะครับว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไงนะครับ ยังไม่ได้ครับรอบนี้ ยิงไปแล้ว ว่ายังไง โอ้โห โอ้โหอีกหนึ่งตัว
ปลานีโม่ครับ
ปลานิโม่น้ำจืด โอเค โอเค สุดยอดครับ very good วิธีการทำงานของเรานะครับเราทำงานเป็นทีมนะครับหนึ่งคนยิงปลานะครับ อีกคนก็ เอาปลามาเก็บนะครับส่งต่ออีกทีหนึ่ง นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวจะถูกส่งต่อไปให้คุณไอซ์ฮะ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องปลานะครับเดี๋ยวให้เขาอธิบายหน่อยว่าปลาที่เราได้นี่คือปลาอะไรนะครับ อ่าปลานี่คือปลาอะไรครับ
ไป อย่างวะ โอ้ยหูนะหู
เนี่ยดูจังหวะฮะ ในการหา ที่อยู่ปลานะ
เหนื่อยว่ะ เรายังไม่เจอพระเอกของงานนะครับ
ใครวะ
ฮะ
ใครวะ
ฝาหมุนไง
อ๋อ
โหงอเลย
เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกปลามูดคืออะไรนะครับภาษา เป็นปัญหา นะฮะ เขาบอกว่า ตรงก้อนนี้นะครับ น่าจะมีนะครับ ไอ้เหรอ ผมมี บอกว่าจุดตรงนั้นนะครับที่เขาดำไว้เนี่ยเป็นก้อนที่ใหญ่มากแต่ว่าปลาก็ต้องดูกันอีกทีนะครับว่าจะเจอหรือเปล่า ตอนนี้เราครับเราต้องย้ายจุดนะครับเพื่อเรา เพื่อที่เราจะขยับ นะในการหาหมายในการหาปลาของเรานะครับ ก็เป็นตรงนี้เลยนะครับ อ่ะโอ้ หัวจังหวะนี้สู้กับน้ำครับ อือหือยังไม่ได้ครับรอบนี้ มาอีกรอบนะฮะ น่าจะพลาดไปครับ แรงของน้ำครับ วันนี้ ไปทีฮะ โอ้ฟังเสียงน้ำรู้เลยนะครับ เกือบไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ โอ้โหไม่โดนนะ ก่อนที่ เขาจะยิงนะครับเราเป็นตากล้องหรือใครก็ตามนะครับไม่ควรไปอยู่ด้านหน้านะครับ อาจจะทำให้ ลูกดอกที่เรายิงไปนะครับถูกเราได้ครับพลาดโดนเราได้นะ เป็นอันตรายกับเราครับ แล้วก็ ทำให้ปลานะครับหนี จากจุดที่เราต้องการยิงอีกด้วยครับ อันนี้มาแล้วอุปกรณ์มาแล้ว อย่าให้เขาได้ลงนะ
ไปปึ๊ด ไปปึ๊ดกุ้งไปปึ๊ดกุ้ง กำลัง
ปลาน้ำทั้งแม่นี่ก็ไม่เหลือนะ
สายกินไก่นะ ดูตะปะ
เราได้กำลังเสริมนะครับ อีกหนึ่งคน จังหวะนี้นะครับ อ่ะจ๊ะ เอาเรื่องครับ รอบเดียว โอ้โหครับคุณบอส เนี่ยจะโยนปลามาครับ มามาถึง อืม ปลานะครับ อีกหนึ่งตัว ได้ปลาไหมครับ
อะไรเลยครับตั้งแต่
ไม่มีห้าอะไรเลยแล้วคุณมาดำทำไมตรงนี้ครับ
ไม่มีห้าเลย ลอกเจอก่อน
ตรงนี้เยอะๆทำไมไม่ดำครับ
มันเชี่ยวครับ
<laughs>
แล้วเชี่ยวขี้คานลง
เดี๋ยวถ้าคุณได้ปลาสักตัวหนึ่งเดี๋ยวผมทำซาซิมิกินดิบๆสดๆเลยครับ
อ๋อก็เรียกก็เรียกว่าจะ มาบดึง หัวนะ
มาตึงขี้ตึงขนกันครับ
ไหวดีกว่าได้กว่า
ของจริงฮะของจริง วัดอันนี้ครับ ต้องหยิบกล้องขึ้นมา เจอปลากดคลัง ดูสิ เคยได้หรือเปล่า
เดียวจักยิง ยอด
จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่มีปลากดคลังอยู่นะตรงก้อนนี้นะครับน้องเขาบอกน้ำมันแรงมากนะครับจนนี้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะยิงได้นะก็ลำบากนิดนึง นะครับเพราะแรงที่น้ำพัดเนี่ยโอ้แรงมากดูสิ ได้ไหมครับ อ่ะลงไปอีกเรื่องนึง ไม่ไม่ได้
เรียบร้อย หายครับน้อง
มีการสลับอาวุธกันเกิดขึ้นนะฮะ มันต้องดูถึงความเหมาะสมด้วยครับว่ายิงยังไงฮะ
โอ้ โอ้การโลหะหูได้แต่เจ้าแค่อยู่นี่ เออ วันนี้อ่ะก็ทั้งงานกี่ตัวมันยังอยู่ หายตัว เออจะโตไปไหน แก้วยิงตลอดเนี่ยนู่นนี่
ไปจัดไป เทียเลยครับ ซัมนี่เด้อ
One eternity later.
โหของจริงของจริงฮะ
ของจริงโอ้โหยอดครับ
โอ้โหยอดครับ อันนี้ สมเหมาะสมกับตำแหน่งนั้นจริงๆ
ครับผมอะไรเนี่ยตำแหน่งเนี่ย
ฝีมือครับ ยาวเลยครับ
ยาวเลย
โอเคครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องนายรุ่น Channel นะครับ
ถ่ายเป้าเลย
ไม่มีแล้วโอเค กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องนายรุ่น Channel ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ มาจังหวะนี้นะครับเป่ายิงชุบกระโดดน้ำกระโดดลงน้ำ
มันส้นหลัวให้เอาตีนไปไกลนิดเดียวก็ยังว่าอยู่
ไม่ไงมะ
มา
หนึ่ง
ยิงชุบ ยังยังยัง
ยิงชุบ
ลงมาเลยมาเลยสามคนอ่ะ
คนเดียว อันนี้บอมบอมโอเคอันนี้บอมโมคะโมคะ
เนี่ยการ
อ่าโอเค
ไม่ไม่
มา ไปยิงชุบ
กระเป๋าไง ไม่ได้เนี่ยอันนี้เป่าไม้ อ่าเป่าไม้สมานฉันท์
อ่า
อ่า
เรานี่เอาเต้แหละ
นี่นะ
มาพร้อมยังครับอันนี้รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะเออมา
ห้องมันใจว่าห้องไปโดนอ่ะ
อ่ากูบอกกูด้วยนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เหลือ เหลือสองคนครับผม
เอาครับผมตอนนี้ ตอนนี้ครับ
จะได้โดดน้ำล่างเนาะ
ต้องตัวเลยนะครับถ้าใครถ้าใครแพ้เนี่ยต้องตัวเลย ถ้าใครแพ้ต้องตัวเลย
ขณะนี้
โอเค
ตอนเย็นแล้ว
สองหนึ่ง สองหนึ่ง เปิ้ลไม่พี่โอ้ย
สารครับภาคเหนือครับอากาศเย็น
ถ้าใครแพ้ต้องโจรเลยนะครับโอ้ต้องต้องโจรเลย
เรียบร้อยครับในน้ำ
เออ
อย่างไม่มีก็เก้าองศาครับ
มันเป็นคนตั้งกฎมาเองมันเป็นคนตั้งกฎมาเอง
<laughs> ตั้งกฎเองต้องกระโดดเองนะครับผม ครับผม ครับผม เออเรียบร้อย
อ่านี่
น้ำไหมอ่ะ